ยนคิดว่า นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประโยคที่คุณครูกล่าวไปเมื่อกี้ว่า ไม่ต้องเรียนทางไกลหรอก ก็คือเรียนอย่างที่นักเรียนทำงานเข้ามาศึกษาแล้วก็ส่งงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE ที่เราใช้กันนะคะ ไม่ต้องเรียนหรอกแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ได้ไปโรงเรียน เดี๋ยวรอไปโรงเรียนก่อนแล้วค่อยให้ครูสอน นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ให้นักเรียนอัดเป็นคลิปนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้โน้ตที่คุณครูโน้ตไว้ในวันนี้นะคะ คุณครูรอฟังนะคะลูก คุณครูอยากจะรู้ว่านักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไร
ควรที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเราต้องทำการบ้านอยู่ที่บ้าน และเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่โรงเรียน เพื่อเราจะได้ตอบคำถามของที่ครูพูดได้
ไม่เห็นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลืม ที่เราเรียนกันมา ชาเนียมมวยหนูไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าเรียนออนไลน์ดีแล้วมัน ถ้าไม่เรียนมันทำให้เสียเวลาเปล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปกด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรแมลงทับค่ะ ชั้นป .2/1 เลขที่ 11 ไม่เห็นด้วย เพราะ เราจะเรียน ไม่ทันและไม่รู้เรื่องและดีกว่าเอาเวลาไปเล่นขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงคณิยาศิสวะชื่อเล่นชื่อนนท์เลขที่ 18 การเรียนออนไลน์มันเป็นอะไรที่ เรียนทันเพื่อน สวัสดีค่ะ